พระครูเกษมรัตโนบลเจ้าอาวาสวัดผาสุการามอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ชี้ให้ดูร่องรอยการตัดกุญแจด้านหลังตู้บริจาคขนาดใหญ่จำนวนสามตู้ที่ตั้งอยู่ในวิหารพระนอนประจำวัด มิจฉาชีพขโมยเงินจากตู้ซึ่งมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทคาดว่าเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเพราะว่ามีฝนตกและไฟดับตลอดทั้งคืน เจ้าอาวาสบอกว่าช่วงสายวันนี้ตั้งใจจะมาเปิดตู้รับบริจาคเพื่อนำเงินไปจ่ายค่าไฟนะครับ ปรากฏว่ากุญแจถูกตัด ส่วนกล้องวงจรปิดก็ถูกผ้าปิดไว้ ช่วงสองปีนี้ทางวัดถูกงัดตู้บริจาคแล้วอย่างน้อย สี่ถึงห้า ครั้งนะครับล่าสุดก็คือเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุเป็นชายเข้ามาขโมยพระเศรษฐีนวโกติหน้าตักเก้านิ้วเนื้อโลหะผสมไปจากวิหารนะครับซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้ว วัดแห่งนี้มีคนเข้าออกเป็นประจำนะครับเนื่องจากวัดมีบริการอบสมุนไพรเสริมสร้างสุขภาพให้กับประชาชนทั่วไป ซึ่งอาจจะเป็นช่องทางให้มีมิจฉาชีพฉวยโอกาสเข้ามาก่อเหตุทางวัดจึงเรียกร้องให้ตำรวจเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ